ห้วย หม่องนี้มันคือฮกแท้วะ ก็ไฟจูดซะบ่ ห้วย หมอนี่มันสิเฮ็ดผลือวะ มันสิจูดขยะ จูดเบือไม้บ่ หม่องอื่นก็ตั้งกว้างตั้งไกล มันคือมีหล่นวะ มาหล่นแต่หม่องนี้ได้เบือไม้นี่ จูดซะบ่ เบิ่ง ฮุบจูดก่อน หยุดเดี๋ยวนี้ ห้ามจูดขยะ ห้ามจูดเบือไม้เด็ดขาด มีจักบ่ว่ามันเป็นมลพิษทางอากาศ ฮะ ฮะ แล้วก็ กะสิจูดเบือไม้นี่แหล้ว เห็นว่ามันฮกไฮ่ฮกนาเนาะ บัดเวลาไถนามันไถยาก มีได้ มีได้ เขาห้ามจูด เวลาจูดแล้วนี่ควันมันน่ะ มันจะลอยขึ้นไปเทิงฟ้า พอขึ้นลอยไปเทิงฟ้า บัดนี้มันสิเป็นควันพิษ เป็นควันหมอกควันพิษ เป็นควัน PM2.5 Yes. ผู้ใดสูดดมเข้าไป มันก็สิเป็นสารก่อมะเร็งในปอด มันสิเป็นพิษต่อคนจำนวนหลาย โตสิเฮ็ดแนวนี้บ่ มันเด้อถือ คันโตยังสิจูดอยู่ สิแจ้งผู้ใหญ่บ้านมาจับโตได้นี่ แล้วมันเผลอ PM2.5 บัดนี้ แฮ่งเว้าแฮ่งงงเลยบัดนี้ หว่างสองสามมื้อมื้อนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นประกาศอยู่ เพื่อรณรงค์อันมีเฮือจูดขยะ จูดเบือไม้ มันสิเกิดมลพิษ สารพิษในอากาศ พอจูดบัดนี้ควันมันสิฟุ้งๆ ขึ้นไปในอากาศ มันก็สิเกิดอันสารพิษมลพิษ ผู้เลิศสูดอันดมเข้าไปเฮิงๆ ก็สิอายุก็สิสั้นลง
Yes.
นั่นแล้ว ห้ามจูดบ่ล่ำบ่ลอยบาดนี้ แล้วอันดังไฟนึ่งข้าวนี่ที่มันเป็นควันนี่ มันผิดอยู่บ่ครับ ห่วย อันนั้นมันก็มีข้อยกเว้นอยู่ กะซั้นบริษัทหายถ่านมันก็เจ๊งเท่านั้นแหละซั่น